ครับผมนั่นก็เป็นการอวยพรของนายกรัฐมนตรีต่อชาวไทยมุสลิมทุกคนรวมไปถึงคนมุสลิมที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะครับในโอกาสที่จะต้อนรับเดือนรอมฎอนประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก นั่นเองครับ
ใช่เลยค่ะ ต้อนรับเดือนเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนะคะ พี่น้องชาวไทยมุสลิมส่วนใหญ่ค่ะ ก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนาค่ะ เช่นเดียวกับที่บขสค่ะ
ครับ
พี่น้องชาวไทยมุสลิมค่ะ เดินทางทยอยกลับภูมิลำเนาเพื่อต้อนรับเดือนรอมฎอนอันประเสริฐค่ะ บรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหาดใหญ่แห่งที่หนึ่งเริ่มมีประชาชนที่นับถือศาสนาอิสลาม โดยเฉพาะชาวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทยอยเดินทางมาใช้บริการ เพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาพบปะครอบครัว เตรียมต้อนรับเทศกาลถือศีลอดในเดือนรอมฎอนที่จะถึงนี้ บางส่วนค่ะเดินทางตั้งแต่เช้า และบางส่วนเดินทางตั้งแต่เย็นเมื่อวาน โดยส่วนใหญ่ค่ะต้องการที่จะกลับบ้านไปหาคนที่รัก และเอาฤกษ์ถือศีลอดวันแรกของเดือนรอมฎอนพร้อมๆกับครอบครัวคาดว่าจะมีการเดินทางเพิ่มขึ้นในวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ค่ะ โดยทางสำนักจุฬาราชมนตรีได้กำหนดดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันแรกของเดือนรอมฎอนฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ช่วงเวลาหลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า และประกาศให้วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันแรกของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนค่ะ